สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันใน Game All Star Tower Defense X นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนลง Trial สอง นะครับ โดยใช้เพียงตัวละครแค่ ห้า ตัวนะทุกคน จริงๆ หนวดขาวเราจะสามารถใช้ตัวอะไรก็ได้นะครับ จะเป็นซองจินอู หรือไม่ก็อิจิโกะ หรือไม่ก็เอ็กเดสหรือว่าตัวอะไรก็ได้อะ ขอแค่มันแบบว่าวางแบบไม่แพงมากนะครับ โอเค เดี๋ยวอย่างแรกผมจะมาสอนตั้งค่าก่อนนะครับ ว่าตั้งค่ายังไงนะ อย่างแรกที่ตั้งค่านะครับ ให้เราตั้งมาที่ตรงนี้นะครับ มือถือแล้วก็ตั้งตามนี้เลยนะ แล้วตรงนี้นะครับ ให้เรากดมาที่รูปเมาส์นะครับ แล้วก็ให้เรากดไปที่การตั้งค่านะ แล้วก็เลือกอันแรกนะครับ Start นะ ปึ๊บ โอเค ให้เราเลื่อนลงมาหาคำว่า Start นะครับ ให้เราอยากอยากให้มันเปิดปุ่มไหน ให้เราตั้งเป็นปุ่มนั้นนะครับ ผมอยากให้เป็น เอฟ แปด ผมก็จะตั้ง เอฟ แปด นะ ใครที่อยากเหมือนผมก็สามารถตั้งตามได้นะ แล้วก็กดเซฟไป แล้วก็อย่างต่อไปนะครับ ตรงนี้นะ ให้ตั้งเป็นคำว่า พี ซี ตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าใครที่มันเดินไม่ได้อะให้ตั้งมาเป็นอันนี้ก่อนนะครับ มันจะเดินได้นะ ปึ๊บ โอเค อย่างแรกนะครับ ตัวละครตัวแรกที่ควรเอาไปนะครับ เป็นตัวละครซีกนะ ซีกควรเป็นเลเวลที่ หกสิบ นะครับ หรือไม่ถ้า แปดสิบ จะยิ่งดีนะทุกคน อันนี้ skill ที่ผมก็ยังไม่ได้ทำนะครับ แต่ว่าต้อง evo แล้วนะครับ ตัวนี้ไม่งั้นมันจะ AFK ไม่ไหวนะ แล้วตัวต่อไปก็เป็น โอคิโอล่านะครับ โอคิโอล่านี่ต้องเลเวล แปดสิบ นะครับ skill tree ผมแนะนำให้เป็นสาย speed นะ เดี๋ยวผมรอไปฟาร์มของมารีก่อน แล้วค่อยจะไปสาย speed นะครับ โอเค อย่างต่อไปก็คุณลุงขายราเมงนะ ตัวนี้ขอให้ได้เงิน สามพันห้าร้อย ขึ้นนะครับ ถ้าถ้าคนไม่ได้ buff อันเนี้ย คือยังไงมันก็จะไม่ถึงนะครับ ต้องไปหา buff ใหม่สัตว์แล้วก็เลเวล แปดสิบ นะทุกคน แล้วก็ตัวต่อไปก็เป็นโซโลนะครับ อันนี้จะเป็นตัวตัดเกาะนะ คนทุกคนสามารถเอาตัวอะไรมาใช้แทนก็ได้นะครับ แล้วก็เกรนะครับ เกรนี่คือตัวละครที่เอาไว้แช่แข็งนะทุกคน จะใช้ลูเคียหรือว่าตัวอื่นแทนก็ได้นะ โอเค ตัวหลักๆก็มีอยู่แค่ ห้า ตัวละครนะครับ หนวดขาวก็ยังไม่ค่อยแบบว่าใช้ตัวอื่นแทนก็ได้นะครับ คือเรามีตัวไหนก็ได้อะ คือหนวดขาวมันเอามาแค่แบบว่าตีแบบตีเล่นๆอะ ตัวหลักของเราคือซิกกับโอคิโอล่านะ ซิกย้ำนะครับว่าต้องเลเวล แปดสิบ เอ้ยต้องเลเวล หกสิบ ขึ้น ไม่งั้นมันจะไม่ไหวนะทุกคน โอเค ด่านนี้เป็นธาตุไฟนะครับ สิ่งที่ได้จะมีหมวกแล้วก็เหรียญนะ หมวกสามารถเอาไป อี โว เอส ได้ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็เหรียญก็เอาไปแลกอะแลกพวก reroll อะไรเงี้ย โอเคเข้ามาแล้ว ให้เราเดินไปยืนตรงนู้นเลยนะ ทำไรก่อน นี่นะ ให้เรายืนตรงนี้นะครับ ปึ๊บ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  เออปึ๊บ โอเค ประมาณนี้ นี่นะครับ ให้เราหันหน้าตรงไปทางนู้นนะ ประมาณนี้ แล้วก็กดเริ่มอัดได้เลยนะครับ ใครที่ตั้งปุ่มตามผม โอเคนะครับ นี่ก็เข้ามาแล้วนะ หลังจากที่เข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนมาตั้งค่าตรงนี้นะครับ ให้เป็น พี ซี นะ แล้วมันจะเดินไม่ได้แล้วนะครับ เดินอะไรไม่ได้เลย ขยับอะไรไม่ได้เลยนะ โอเค แล้วก็ให้ทุกคนกด เอฟ แปด นะครับ เพื่อเป็นการเริ่มอัดนะ ทุกคนตั้งปุ่มไหนก็กดปุ่มนั้นนะครับ ปึ๊บ โอเค เปิดแล้ว แล้วก็กด speed นะครับ ใครมี speed คูณสองก็ให้กดนะ ใคร ถ้าใครมีคูณสามก็จะยิ่งเร็วขึ้นเยอะเลยนะครับ เราจะทำการวางตัวเงินก่อนนะทุกคน วางให้มันได้ทุกตัวก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ หัวใจหลักคือซิกนะครับ ถ้าซิก damage เริ่มต้นไม่เกินประมาณพันสองพันสามเงี้ย น่าจะไม่ผ่านนะครับ เพราะว่าจะตีคิซารุไม่ตายนะ คิซารุนี่คือแบบว่าตัวปัญหาเลยนะครับ แนะนำว่าให้วางตัวเงินสองรอบนะทุกคน วางแบบทับไปที่เดิมเลยอะเพื่อมัน เพื่อมันพลาดนะครับ ปึ๊บ โอเค แล้วก็อัพนะครับ อัพให้เป็นขั้นหนึ่งทุกตัวเลยนะ ตัวนี้จะกระเถิบไปฝั่งนู้นก็ได้ จะวางตัวเงินตรงไหนก็ได้นะครับ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ เราจะอัพให้เป็นพันห้าสองตัวนะทุกคน อีกตัวหนึ่งให้เป็นขั้นสองสองตัวนะ ปึ๊บ แล้วก็มาวางซิกตรงนี้เลย ปึ๊บ โอเค อัพ อัพหนึ่งขั้น ขอให้มันตีมอนพวกนี้ทีเดียวตายอะ แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ แล้วก็กลับมาอัพตัวเงินต่อนะ แล้วก็อัพตัวเงินให้เป็นขั้นสามให้หมดเลยนะครับ ปึ๊บ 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 แล้วก็กลับมาอัพซิกทีหนึ่งนะ ปึ๊บ โอเค แล้วก็กลับไปอัพตัวเงินต่อ ให้เป็นขั้นสี่ให้หมดนะครับ คือมันแบบเล่นง่ายอ่ะ มันไม่ได้เล่นยากอะไรเลยนะครับ ด่านนี้โคตรง่ายอ่ะจริงนะ แล้วก็อัพ แล้วก็เลือกการ์ดใบแรกเสมอนะครับ เพราะว่าถ้าเลือกการ์ดใบอื่นมันอาจจะไม่ไหวนะ โอเค พออัพตัวเงินสี่แล้วนะครับ เราก็จะมาวางซิกซ้ายขวาเลยนะตรงนี้ ปึ๊บ โอเค แล้วเราจะทำการอัพทั้งหมดสองขั้นนะครับ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็กลับมาอัพตัวเงินต่อนะครับ ให้ตันเลยนะ ปึ๊บ ปึ๊บ รอสักครู่ปึ๊บโอเคแค่นี้ก็ตันแล้วนะครับ แล้วเราก็จะวางตัวโอคิล่านะครับไว้ที่ตรงนี้ สองตัวเลยนะซ้ายขวา โอเค วางซ้ำไปเลยนะวางซ้ำที่เดิมไปด้วยนะครับเพื่อมันบั๊กนะครับ ปึ๊บ เราวางซ้ำทุกตัวเลยนะทุกคนปึ๊บ ปึ๊บโอเค แล้วก็วางโซโลนะครับตรงนี้ โซโลนี่ก็สำคัญนะทุกคนเพราะว่า มัน เอาไว้ช่วยลดเกราะนะครับ ปึ๊บ อย่างแรกเราก็จะอัพซีกเลยนะทุกคนตรงอัพตรงนี้นะให้เป็นขั้นขั้นที่ห้านะครับ โอเคแล้วเราก็จะวางเกรนะครับปึ๊บ เอ้ยวางไม่โดน ปึ๊บ ปึ๊บโอเคแล้วก็เลือกการ์ด แล้วเราก็จะวางโอคิล่านะครับเฮ้ยอัพโอคิล่าให้เป็นขั้นตันเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นสูตรที่น่าจะง่ายที่สุดนะครับ จริงๆเพราะว่ามันมันใช้ตัวละคร สำคัญสำคัญแค่สองตัวละครนะครับ พวกตัวเงินอะไรเงี้ยทุกคนก็น่าจะมีหมดแล้ว โอเคเปิดเลยปึ๊บ แล้วเราจะวางนวดขาวตรงนี้นะครับให้มันไปตีตัวบนเสานะ คือมันไม่ได้สำคัญเลยอะ ใช้ตัวอะไรก็ได้นะครับแต่ผมเลือกเป็นนวดขาว โอเค แล้วเราก็มาอัพซีนะครับตรงนี้ให้เป็นขั้นห้านะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเค แล้วก็ตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บขั้นห้าตอนนี้นะครับซีกได้เป็นที่ขั้นห้าทั้งหมดสามตัวแล้วนะครับ แล้วตัวต่อไปเราก็จะมาอัพโอคิล่าฝั่งซ้ายมือนะทุกคนให้มันเป็นขั้นสุดท้ายนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค สักครู่ โอ้โหดูมันจะสตันแบบโหดมากอะแบบเนี้ย ปึ๊บโอเคมันจะได้ขั้นนี้นะครับแล้วเราก็ไปขายตัวเงินเลยนะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ขายมาแค่สองตัวก็พอนะครับแล้วก็มาอุชิล่าปึ๊บ ปึ๊บโอเคแค่นี้ประมาณนี้ จริงๆขายไปหมดเลยก็ได้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็วางคืนด้วยนะ ปึ๊บ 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 แล้วก็วางอัพไปอัพเกรดนะครับ ให้เป็นขั้นนี้นะอัพอัพทางขวานะครับอัพตัวทางขวา โอเคแค่นี้แค่นี้ก็ผ่านแล้วนะทุกคน แล้วก็รอดูได้เลยว่ามันจะผ่านไหม สิ่งที่เราทำนะครับ คือเราจะวางเกรทั้งหมดสามตัวนะ ตรงนี้สามตัว แล้วก็โซโลสองตัวนะครับ ตรงนี้ แล้วก็หนวดขาวซ้ายขวาตรงเสาตรงนู้นนะครับ แล้วก็วางซีกอัพขั้นที่ห้านะครับ ทั้งหมดสามตัว แล้วก็วางโอคิโอล่านะครับ ทั้งหมดสองตัวนะ อัพตันนะครับ แล้วก็แปลงร่างเลยนะทุกคน อย่าลืมแปลงร่างนะ โอเค ประมาณนี้ก็สามารถผ่านได้แล้วนะครับ เดี๋ยวรอมันผ่านเลย สำหรับใครที่ยังไม่มีโอคิโอล่านะ ก็แนะนำให้ทุกคนใช้มีฮอกนะครับ มีฮอกก็สามารถผ่านได้เหมือนกันนะ แต่ผมยังไม่ได้ลองเลย เพราะว่ามีฮอกผมมันเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะ ผมก็เลยเอาตัวนี้มาทำให้ทุกคนดูนะ เพื่อแบบใครไม่มี ศูนย์จุดหนึ่ง อะไรเงี้ย มันก็สามารถเนี่ย ดูดิ แป๊บเดียวตายนะครับ คือแบบโหดมาก คือตอนแรกผมลองซีกเลเวลประมาณแค่สิบนะครับ มันก็ผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างนะครับ แต่ว่าพอซีกมันเลเวลหกสิบปุ๊บ มันผ่านแบบชิวๆเลยนะ โอเค แล้วก็รอตัวคนตายนะครับ ปึ๊บ โอเค ตายละ แล้วก็คูซันนะครับ ตัวสุดท้าย แล้วก็เหลือบอส บอสตัวนี้มันก็ชิวๆแล้ว มันทำอะไรเราไม่ได้อะที่เราต้องวางตัวเงินซ้ำนะครับ เพราะว่า เอ่อ มันจะได้ เนี่ย บอส เพื่อบอสมันจะไป stun ตัวเงินอ่ะ มันจะได้ไม่ต้องมา stun ตัว damage แล้วนะครับ โอเค เฮ้ย ถ้าเงินเหลือกราฟเกเรฝั่งนี้ไปเลยก็ได้นะ เงินมันเหลืออะ มันชิวเกินอ่ะเดี๋ยวพอมันตีคุซันตายแล้วก็สบายแล้วนะครับ ก็ชิลแล้ว ก็เหลือแค่อาคาอินุตัวเดียวนะ คุซันนี่เลือดเลือดเป็นล้านเลยนะครับ นี่ตายแล้วปุ๊บ แป๊บเดียว แล้วก็เหลืออาคาอินุตัวเดียวนะครับ โอ้ใช้เวลาเล่นพอนานพอสมควรนะ ประมาณตอนนี้ก็เจ็ดนาทีแล้วนะครับ ขนาดผมมีคูณสามนะนี่ยังนานอะ คือบอสมันถึกจริงอะ มันแบบมันมีเลือดล้านตั้งสองตัวนะครับ บอสมันมีทั้งหมดสี่ตัวเลยนะ มันจะมีอาคาอินุเดินมาทางนี้หนึ่งตัว แล้วก็อาคาอินุตัวนี้หนึ่งตัว แล้วก็คุซันหนึ่งตัว แล้วก็คิซารุหนึ่งตัวนะครับ คิซารุนี่คือตัวปัญหาสุดๆแล้วนะครับ โอเค แค่นี้ก็ผ่านแล้วนะทุกคน ให้เรารอก่อนนะครับ อย่าเพิ่งกดอะไรนะ ให้เรารอมันไปถึงประมาณ แปดนาทีสามสิบวินะครับ ให้เรารอประมาณยี่สิบวินะ ถ้าใครมีคูณสองก็บวกไปอีกยี่สิบวินะครับ อันนี้ผมจบที่แปดนาทีนะ เดี๋ยวรอสักครู่นะ รอให้มันไปสักสี่สิบวิแล้วกันเพื่อเพื่อ โอเค พอสี่สิบวิปุ๊บเราก็กดได้เลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บแล้วเราก็กด replay พอเข้ามาหน้านี้เราอย่าเพิ่งกดปิดนะ ให้เรารอสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ เฮ้ย ห้าถึงสิบ วิเท่าที แล้วก็กดปิดได้เลยปึ๊บ โอเคนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะ ผมจะตั้งเป็น ที สอง นะครับ แล้วก็เซฟ โอเค ประมาณนี้นะ โอเค สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ผมด้วยนะครับ อยากให้ผมทำคลิปอะไร หรือว่าอยากให้ผมสอนอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ บ๊ายบาย